วัสดีนะเพื่อนๆ รู้ไหมการทำขนมนั้นก็ต้องใช้คณิตศาสตร์เหมือนกันนะ เอ๊ะว่าแต่ว่ามันเกี่ยวข้องกันยังไงอะงั้นเราไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวโลมารอดจิตต์มาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/2 เลขที่ 11 ค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงการเทียบอัตราส่วนของวัตถุดิบในการทำขนม Bakery กันค่ะ ไปดูกันเลย การเทียบอัตราส่วนนั้นสามารถทำให้เราตวงวัตถุดิบได้ตามความต้องการโดยไม่ต้องพึ่งเครื่องชั่งค่ะ ซึ่งวิธีนี้นะคะเหมาะสำหรับกับคนที่มีชุดเครื่องตวงพร้อมแล้ว แต่ไม่มีเครื่องชั่งน้ำหนักค่ะ ซึ่งที่จะมาพูดเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าการทำขนมนั้นต้องแม่นยำในอัตราส่วนกันพอสมควรเลยค่ะ ซึ่งอัตราส่วนที่จะนำมาเทียบในคลิปนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ 5 อย่างหลักๆ ค่ะ คือการเทียบแป้งประเภทต่างๆ น้ำตาล ผงโกโก้ ผงฟู และเบกกิ้งโซดาค่ะ
นี่นะคะก็จะเป็นตารางเทียบอัตราส่วนของแป้งประเภทต่างๆค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยแป้งอเนกประสงค์ แป้งเค้ก และแป้งขนมปังค่ะ ซึ่งจากตารางข้างต้นนี้แล้วนะคะ จะสรุปได้ว่า อัตราส่วนของแป้งอเนกประสงค์ ต่อแป้งเค้ก ต่อแป้งขนมปัง มีอัตราส่วนดังนี้คือ 16 ต่อ 15 ต่อ 17 ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตารางเทียบอัตราส่วนของน้ำตาลประเภทต่างๆค่ะ ประกอบไปด้วยน้ำตาลทรายขาว น้ำตาลทรายแดง และน้ำตาลไอซิ่งค่ะ จากตารางนะคะก็จะสรุปได้ว่าอัตราส่วนของน้ำตาลทรายขาว ต่อน้ำตาลทรายแดง ต่อน้ำตาลไอซิ่ง จะมีอัตราส่วนคือ 37 ต่อ 36 ต่อ 20 ค่ะ ส่วนอันที่ 3 นะคะก็จะเป็นอัตราส่วนของผงโกโก้ของ 1 ถ้วย ต่อ 3/4 ถ้วย ต่อ 2/3 ถ้วย ต่อ 1/2 ถ้วย คือ 12 ต่อ 9 ต่อ 8 ต่อ 6 ค่ะ ตารางสุดท้ายนะคะก็จะเป็นอัตราส่วนของเบกกิ้งโซดาต่อผงฟูค่ะ จากตารางนะคะก็จะได้ว่ามีอัตราส่วนเป็น 4 ต่อ 3 ค่ะ นอกจากนี้นะคะเราก็ยังสามารถนำอัตราส่วนมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ตัวอย่างเช่นการเพิ่มปริมาณของขนมจากสูตรดั้งเดิมค่ะ เช่นสูตรการทำบราวนี่นะคะ มีส่วนประกอบคือ ช็อกโกแลต 80 กรัม เนย 80 กรัม ไข่ 1 ฟอง หรือประมาณ 60 กรัม น้ำตาล 50 กรัม และแป้งเค้ก 50 กรัมค่ะ และเมื่อนำมาเขียนเป็นอัตราส่วนนะคะ ก็จะได้เป็น 80 ต่อ 80 ต่อ 60 ต่อ 50 ต่อ 50 ค่ะ หรือจะทำให้เป็นอย่างต่ำคือ 8 ต่อ 8 ต่อ 6 ต่อ 5 ต่อ 5 ค่ะ ซึ่งเวลาเราจะเพิ่มปริมาณนะคะ เราก็สามารถนำอัตราส่วนนี้ไปคูณได้เลยค่ะ เช่นเราจะทำเป็น 3 เท่า ก็จะต้องนำ 3 คูณตลอดอัตราส่วนค่ะ ก็จะกลายเป็น 240 ต่อ 240 ต่อ 180 ต่อ 150 ต่อ 150 ค่ะ
ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถนำไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนำมาปรับใช้ตามความเหมาะสมหรือความต้องการของเราได้เลยค่ะ ก็ขอจบการทำคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย